สวัสดีครับผม สืบเนื่องจากที่ มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเนาะว่าตัว ใยแก้วเซรามิก ไฟเบอร์ TopOne ของเราเนี่ยมัน ใช้พันท่อยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำรีวิวขั้นตอนการพันตัวใยแก้ว เซรามิกไฟเบอร์ของชุด TopOne ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใยแก้วที่เราทำการพันกับไส้ท่อเรียบร้อยเนาะ ไส้ท่อตัวนี้เป็นท่อขนาด เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นใยแก้วหนึ่งชุดเนี่ยจะใส่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับ เรามาดูเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าขั้นตอนการพันเนี่ยครับเป็นยังไงนะไอ้ตัวนี้มันเป็น ใยแก้วที่เราพันสำเร็จรูปไว้แล้วเนาะสามารถนำไปใส่ปลอกท่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนเราจะมาแกะให้ดูนะอุปกรณ์เนี่ยอันนี้ตัวนี้จะเป็นเทปกาว กาวกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยเป็นชั้นๆไปนะฮะ ลักษณะของใยแก้วเซรามิก TopOne เนี่ย มันจะเป็นเส้นใยนะครับที่ถักทอกันขึ้นมาเป็นผืนเนาะไม่ได้เป็นผงนะครับ ตัวนี้เป็นชั้นสุดท้ายเนาะ เนี่ยเราสามารถแบ่งแยกออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เพื่อเอามาห่อตัวไส้ท่อได้เลยนะครับใยแก้วลักษณะจะเป็นผืนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะชั้นที่สองดู ใยแก้วตัวนี้สามารถทนความร้อนได้ หนึ่งพัน องศานะครับสำหรับความร้อนของท่อไอเสียเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย นะตัวนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ เป็นใยแก้วเหมือนกัน นะฮะเราแบ่งออกมาครึ่งผืนแล้วก็มาพันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ก่อนนะ ใยแก้วที่ลูกค้าจะได้ไปเนี่ยเป็นใยแก้วหนาหนึ่งนิ้วนะครับ ซึ่งใยแก้วตัวนี้เราสามารถฉีกแบ่งครึ่งออกมาเป็นสองผืนผืนละครึ่งนิ้วนะครับ สำหรับ ตัวนี้เนี่ย เป็นผืนครึ่งนิ้วที่เราฉีกแบ่งออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็มาพันกับไส้ท่อเพื่อให้มันพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เหลืออีก หนึ่งผืนกว่าๆนะครับซึ่งตัวนี้ใช้ไปนิดเดียวเองฮะ นิดเดียว ผืนนี้เนี่ยจะมีความกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับสามารถ ใช้สำหรับท่อ สิบแปด นิ้วเนี่ยได้เหลือๆเลยถ้าหากว่าเป็นท่อ เจ็ด นิ้วแบบนี้ก็ได้อยู่หลายใบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไส้ ชั้นที่สามนะครับ ใช้ชั้นที่สามตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ตัวผ้าเซรามิกไฟเบอร์รุ่นนี้จะสามารถทนความร้อนได้ หนึ่งพันสองร้อย องศาเนาะ ทีนี้เนี่ย สำหรับรถที่ต้องการเสียงแน่นและนุ่มทุ้มนะครับ แนะนำให้ใช้ผ้าเซรามิกไฟเบอร์พันเข้าไปนะครับ โดยเราใช้ลวดเส้นเล็กนะครับในการยึด สามเส้นนะครับ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะ แล้วก็เส้นที่สองนะครับ แล้วก็เส้นที่สาม จริงๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวครีม แกะลวดนะครับ ตัดได้เลยฮะ แต่ว่า โอเค ตัวนี้เส้นที่สาม เราจะมาแกะให้ดูนะครับ อ่า ชั้นที่สามแกะออกไปละ ก็จะเหลือ ชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายตัวนี้ เป็น แผ่นรองใยแก้วสแตนเลสนะครับ สังเกตดูว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเนี่ยจะเป็นตัวรองไส้ท่อเพื่อไม่ให้ใยแก้วเนี่ย มันหลุดไปในรูไส้ท่อนะครับเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยซับเสียงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แผ่นรองใยแก้วสแตนเลสตัวนี้ ซึ่งมันสามารถทนความร้อนได้ ระดับสูงเลยแหละ สำหรับท่อไอเสียเนี่ยแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสตัวนี้เนี่ย ทนได้อย่างแน่นอนใช้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ แผ่นรองตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าเราจะใช้ กี่ชั้นเนาะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการแกะรื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นไปด้วยกันเลยเนาะตั้งแต่ต้นนะฮะ ใยแก้วตัวนี้สามารถ มีอายุการใช้งานได้ถึง สองหมื่น กว่าโลเลยนะครับ ถ้าหากว่าเรา ประกอบ อย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครเจอปัญหาเรื่อง ใยแก้ว สำหรับ บิ๊กไบค์ที่อายุการใช้งานสั้นเนี่ยอยากนำเสนอเอาตัวนี้ไปทดลองใช้ดูนะครับ ว่า มันจะเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรานำมาขายเนี่ยเราตั้งใจนำสินค้าที่มีคุณภาพมาขายให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าของไม่ดีเราจะไม่นำมาตั้งแต่แรกนะ อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็น ชั้นสุดท้ายของ ไส้ท่อที่เรา ประกอบนะครับ ก็จะมีแผ่นรองใยแก้วนะฮะ นะฮะตัวนี้เป็นแผ่นรองใยแก้ว และตัวนี้เป็นไส้ท่อนะครับ ไส้ท่อเนี่ยจุดสังเกตเนี่ยอยากให้ พี่ๆเนี่ยสังเกตดูว่าไส้ท่อมันจะมีรูสุดท้ายอยู่แถวบนสุดเลยนะครับ แล้วก็ ล่างเนี่ยก็จะมี รู อยู่ ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราพันแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเนี่ยหากเป็นไปได้เราพยายามพันให้มิดทั้งหัวและท้ายเลยนะครับ เพื่อที่เราจะปิดรูทั้งหมดนะครับ ไม่ให้ ใยแก้วเนี่ยมันเล็ดลอดออกไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยระยะแรกที่เราใช้ใช้เนี่ยมันก็ไม่เล็ดลอดหรอกครับ แต่พอเราใช้ไปนานๆ ห้า หก เจ็ดพันโลแล้วเนี่ย ใยแก้วมันโดนความร้อนมันก็อาจจะมีเศษใยแก้วอะไรต่างๆนะครับ ที่มันจะสามารถหลุดเข้าไปได้บ้างเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพัน แผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเนี่ย ดีเนี่ย ใยแก้วมันก็จะไม่หลุดเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ อายุการใช้งานมันก็จะสูงขึ้น ตัวนี้ เป็นแผ่นรองใยแก้วที่ทางร้านมีให้นะครับไปในชุด สามารถพันไส้ท่อ สิบแปด นิ้วได้เลยนะครับ เหลืออย่างแน่นอนนะครับ พออย่างแน่นอน ถ้าไม่พอทักมาครับ เดี๋ยวผมส่งไปเพิ่มให้นะครับ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ไส้ท่อ เอ่อ แผ่นใยแผ่นรองใยแก้วตัวเนี้ย วัดให้ดูเลย อ่า ไม่ ไม่ใช่ สี่สิบ นะครับ ห้าสิบ เซนเลยนะครับ ผมพูดผิดไปนิดนึงนะ ส่วนความกว้าง ก็ สามสิบสาม เซนนะครับผม ถ้าหากว่าใครมีไส้ท่อที่ยาวกว่านี้ก็สามารถทักมาบอกขนาดไส้ท่อได้ แล้วก็เราก็ จัดเซตให้ตามขนาดของไส้ท่อไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาประกอบให้ดูนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันเนียนนะครับ อ่ะ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีหนึ่งเนี่ยเป็นคีมตัดลวดนะครับ สองเนี่ยเป็นกรรไกรเราจะใช้สำหรับตัดแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเนาะ แล้วก็สาม เป็นกรรไกรเนี่ยตัวเนี้ยเราจะใช้ ตัดตัวแผ่นใยแก้วเซรามิกไฟเบอร์ของเราเนาะ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ เราจะใช้กรีดเทปเคเบิลนะครับ ตัวนี้เป็นสายเคเบิลนะครับ เราจะใช้สำหรับรัด แผ่นรองใยแก้วสแตนเลสแล้วก็รัด ตัวผ้าเซรามิกให้กระชับนะครับ แล้วก็มีลวดนะฮะ ตัวนี้เป็นลวด แล้วก็ แผ่น ใยแก้วไฟเบอร์กลาส เราจะมีสองตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าจะใช้แผ่นใยแก้วไฟเบอร์กลาส หรือว่าจะใช้ ผ้าเซรามิกไฟเบอร์ทนความร้อนสูงนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย ราคาผ้าเซรามิกไฟเบอร์เนี่ย ค่อนข้างจะสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ ใยแก้วไฟเบอร์กลาสตัวนี้พันแทน ผ้าเซรามิกไฟเบอร์ได้นะครับ จะช่วยประหยัดต้นทุนนะครับ ถามว่าแตกต่างกันไหม ก็ อายุการใช้งานน่าจะแตกต่างกันนิดนึงครับ แต่ไม่มากนะครับ เพราะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้แผ่น ใยแก้วไฟเบอร์กลาสหรือว่าจะใช้ผ้าเซรามิกนะครับ ตัวสุดท้ายคือพระเอกของเราก็คือจะเป็นตัวใยแก้วเซรามิก TopOne นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยว่าเราจะเริ่ม ทำอะไรก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ย ลูกค้าได้ตัวแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสตัวนี้ไปเนี่ย ลูกค้าจะต้องทำการ วัดนะครับ วัดขนาดแผ่นรอง ใยแก้วสแตนเลสเนี่ยกับไส้ท่อของเราให้พอดีนะครับ วัดเลยนะฮะ วัดแล้วก็ ทำการตัดออกมาเลยนะครับหนึ่งแผ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทางเราได้ทำการตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำให้นำตัว ไส้ ท่อนะครับมาพัน กับแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสนะครับ ขั้นตอนการพันก็พันง่ายๆครับ เหมือนเราพัน ตัว ไส้ท่อทั่วไปนะครับ พันเข้าไปนะฮะ พันประมาณสัก สองรอบนะครับ ไม่ต้องพันหนามากนะฮะ พอพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเห็นไหมครับว่ามันจะยังไม่กระชับเนาะ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการให้มันกระชับให้เราใช้ ตัวสายเคเบิลเนี่ยรัดเข้าไปนะครับ รัดเข้าไปสามจุดนะฮะ จุดที่หนึ่ง แล้วก็ จุดที่สอง ก็กะระยะให้มันมี ช่องว่างให้มันใกล้เคียงกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมรัดใกล้กันไปละ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุดท้ายนะครับ อ่ะตอนนี้เป็นจุดที่สาม ดึงให้แน่นเลยนะครับ อ่ะพอเราดึงกระชับแล้วเนี่ย เราก็ ตอกงี้ ตอกเพื่ออะไร ตอกเพื่อให้ แผ่นรองใยแก้วเนี่ยดันขึ้นมาจนสุดหัวตรงนี้นะครับเนี่ยหัวไส้ท่อเนี่ย โอเค สุดพอประมาณนะครับ เพราะว่า จุดสังเกตคือให้เราสังเกตดูว่าไส้ท่อของเราเนี่ยตรงหัวตรงเนี้ย จะเป็นลักษณะที่เอาไป สวม เข้ากับปลายท่อปลายปลอกท่อใช่หรือเปล่า ถ้าหากไปใช้สวมเนี่ยมันก็จะปิดได้พอดีเห็นไหมครับ ปิดลงไปปุ๊บจะไม่มีรูเลย นะ อ่าโอเค พอสวมเสร็จปุ๊บ ก็มาดึงให้มันแน่นอีกนิดนึง ดึงสายเคเบิลให้แน่นเลยนะฮะ ให้มันกระชับเนาะ ดึงเสร็จแล้วก็ตัด ส่วนปลายที่มันยาวๆนี่ทิ้งเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันเกะกะตอนเราจะรัดลวดนะครับ ตอนนี้เราได้ ตัวไส้ท่อที่พันแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการ รัดลวดเนาะ ตอนนี้เป็นลวดนะครับ ลวดตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับเนาะถ้าหากว่า ลูกค้าทำเองเนี่ยหรือว่าไปซื้อใยแก้วที่อื่นมาทำเนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้แต่ว่าถ้าเป็นของทางเราเนี่ยเราแถมไปให้เนาะ หนึ่งชุดเนี่ยก็จะใช้พอดีเลย ไม่ใช่พอดีสิหนึ่งชุดเนี่ยจะใช้ แบบเหลือๆนะฮะหรือเอาเก็บไว้ใช้ต่อได้ของพวกนี้ อ่า ทีนี้การพันเนี่ย พันตาม สไตล์ของเราเลยว่าเราจะพันแบบไหนนะครับไม่ฟิก การพันลวด แต่ว่าผมถนัดแบบนี้เนาะ ตัดออกมาไปสามเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สาม โอเค สามเส้นแล้ว เอามา ส่วนแรกเราจะมัดจากส่วนบนลงไปนะครับ พอเรารัดเสร็จก็เก็บหัวลวดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารัดเส้นต่อไปนะครับ เหตุผล ที่เราต้องรัดลวดเนี่ย เพื่อ ต้องการให้ ตัว แผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเนี่ย กระชับ รัดติดอยู่กับตัวไส้ท่อนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยต้องรัดลวดไว้เนาะถ้าหากว่าเราไม่รัดเนี่ย มันก็จะคลายตัวตอนที่เรา พัน แผ่นใยแก้วเซรามิกนะครับ มันก็จะทำให้หลวมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ควรจะรัดลวดนะครับ หากใครมีผู้ช่วยก็สามารถใช้ผู้ช่วยได้เนาะมันก็จะทำให้เราจับชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ก็เลยต้อง พยายามทำไปก่อน ขออนุญาตใช้เท้าช่วยนะครับ โอเค อ่ะเมื่อเรารัด ด้วยเส้นลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ตัดตัวสายเคเบิลนี้ออกนะครับ โดยใช้มีดคัตเตอร์นะฮะ อย่าลืมตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ย ใส่ไปแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวท่อจะมีกลิ่นพลาสติกไหม้นะครับ ต้องตัดออก โอเค ทีนี้เราก็ได้ตัว ไส้ท่อที่พันด้วยแผ่นรองใยแก้วสแตนเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ตัว ผ้าเซรามิก ไฟเบอร์นะครับ ทนความร้อนเนาะพัน เป็นชั้นที่สองนะครับ ผ้าเซรามิกตัวนี้เราจะได้ไปในขนาด อ พอดีกับไส้ท่อขนาด สิบแปด นิ้วเนาะแต่ตัวนี้ผมตัดออกมาละนะครับ แล้วก็นำมาพันเลย แล้วก็ใช้ตัวสายเคเบิลเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวจับนะฮะ ตัวนี้เราจะรัดแค่จุดเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะรัดทั้งสามจุดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมแถมไปให้หกเส้นเนาะ แถมไปให้หกเส้นก็ใช้สำหรับไส้ท่อสามเส้น แล้วก็ สำหรับรัดผ้าเซรามิกอีกสามเส้น จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ อ่า เหมือนเดิม ใครจะตัดก็ได้หรือว่าไม่ตัดก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ทำงานง่าย ก็ตัดตัวนี้ทิ้งซะ แล้วก็ใช้ตัว ลวดนะครับที่แถมไปให้ รัดผ้าเซรามิก ตัดสายเคเบิลออกนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ตัดออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้พลาสติกในท่อของเรานะฮะ อ่า อันนี้เป็น ชั้นที่สองนะครับ ชั้นต่อไปครับ เราจะทำการฉีก นะครับ ตัว ใยแก้ว TopOne ออกมานะครับ ใยแก้ว TopOne ตัวนี้เราจะฉีกครึ่งออกมาเป็นสองแผ่นแผ่นละครึ่งนิ้วนะครับซึ่งใยแก้ว TopOne ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยเป็นแผ่นหนาหนึ่งนิ้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการ ฉีกครึ่งออกมาก่อนนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการประกอบนะครับเพราะว่าหนึ่งนิ้วมันหนาเกินไปเราก็เลยต้องฉีกครึ่งมาเหลือแค่ครึ่งนิ้วนะครับ ก็จะได้ตัวแผ่นใยแก้ว TopOne จำนวนครึ่งนิ้วสองแผ่นนะครับ แล้วเราก็นำมาตัด ให้มันพอดีกับขนาดไส้ท่อของเรานะฮะ อ่าทีนี้เราก็ พันไปเลยนะครับ เป็นชั้นที่สามนะครับ อ่าพันให้พอดีกับปลอกท่อนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะต้อง กะนะครับให้ขนาดเนี่ยพอดีกับปลอกท่อที่เราจะใส่เข้าไปนะครับส่วนตัวเนี้ย พันเข้าไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ยมันยังหลวมๆอยู่ เราก็ฉีกออกมาเพิ่มนะครับ ฉีกมาเพิ่ม แล้วก็พันไปอีกรอบหนึ่ง อ่าได้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรอบสุดท้ายเนาะ อ่าได้รอบสุดท้าย ตัวรอบสุดท้ายเนี่ย เราก็จะใช้ตัว กาวหนังไก่นะครับ หรือว่าที่เรียกว่ากาวกระดาษนั่นแหละ พันเพื่อให้มันอยู่ตัวนะครับ ก็พันหัวกลางท้ายเหมือนเดิม เหมือนที่เรารัดลวดนะฮะ ตัวนี้เป็นเพียงการสาธิตนะครับ ดังนั้นเนี่ย การพันเนี่ยเราจะต้องกะตาม รูปแบบหรือว่ารูปทรงของท่อของเรานะครับ ว่า บางทีรูปทรงท่อของเรามันปลายใหญ่ ล่างเล็ก เราก็ต้องพันให้ปลายมันใหญ่ล่างเล็ก เพื่อที่เราจะได้สวมเข้าไปในปลอกได้อย่าง ง่ายนะครับ ดังนั้นไอ้พวกนี้เนี่ย เนี่ยพวกเส้นพวกนี้ถ้ามันมีออกมาเราก็ตัดทิ้ง เก็บรายละเอียด ให้มันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไส้ท่อที่พันกับใยแก้วเรียบร้อยแล้ว ที่เราสามารถนำไปใส่ ในปลอกของท่อได้เลยนะ อันนี้เป็นตัวสำเร็จเนาะ งานอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าผมวางอยู่กับพื้นนะครับ แต่ถ้าวางอยู่บนโต๊ะหรือว่ามีอุปกรณ์จับชิ้นงานอะไรมีคนช่วย มันก็จะดูดียิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นเพียงการสาธิตเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า ตกหล่นขั้นตอนไหนหรือว่าสงสัยในขั้นตอนไหนก็ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเค หวังว่า ลูกค้า ที่ ซื้อไปแล้วยังไม่ได้ประกอบหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็มาชมคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ โอเค ยังไงก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยลูกค้าทุกท่านที่ซื้อเข้าไปนะครับ สำหรับวันนี้ ใยแก้วเซรามิก TopOne ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม